สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักต้นไม้ทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมีลูกค้าเข้าร้านนะครับและก็มาสนใจต้นกระดุมทองนะครับ หรือภาษาฝรั่งเขาเรียก Little Yellow Star ก็เขาถามว่าซื้อไปแล้ว มันจะตายง่ายไหมนะครับมันทนทานไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลยทำคลิปให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระดุมทองเผื่อเพื่อนๆผู้ชมชอบผมก็จะได้ความรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ไปฟังข้อมูลด้วยกันนะครับ กระดุมทองนะครับเป็นพืชกลุ่มเดียวกันกับต้นทานตะวันนะครับ ก็จะมีต้นกำเนิดในทวีปอเมริกานะครับเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะครับโตไวนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับ มีอายุได้ประมาณสองปีนะครับ ไม่ใช่ซื้อไปแล้วตายไวๆแบบที่ลูกค้าผมเข้าใจนะครับข้อดีก็คือออกดอกได้ทุกฤดูกาลนะครับออกดอกได้ทั้งปีนั่นเองนะครับ สำหรับการดูแลการปลูกเลี้ยงนะครับกระดุมทองนี่ชอบดินร่วนซุยนะครับ ที่น้ำไม่ขังครับระบายน้ำได้ดีนะครับก็จะเหมาะสมกับการปลูกกระดุมทองนะครับ ชอบแดดเต็มวันนะครับกลางแจ้งได้เลยนะครับ หรือถ้าไม่พื้นที่ได้รับแสงทั้งวันก็อย่างน้อยควรจะได้สักครึ่งวันนะครับถึงจะโตได้ดีนะครับ ต้องการน้ำปานกลางนะครับ โดยรดน้ำตอนเช้าวันละครั้งนะครับหรือตอนเย็นก็ได้นะครับแต่อย่าให้เย็นมากนะครับ และก็ถ้าทำได้นะครับควรรดน้ำที่โคนต้นไม้นะครับไม่ควรรดน้ำให้โดนใบโดนดอกนะครับซึ่งถ้าทำได้นะครับกรณีปลูกเลี้ยงไม่เยอะนะครับเราก็เอาบัวรดน้ำ ไปรดทีละต้นทีละกระถางนะครับ เพื่อไม่ให้ดอกไม่ให้ใบช้ำจากการที่รดน้ำนะครับ สำหรับปุ๋ยนะครับใช้ปุ๋ยได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยหมักต่างๆนะครับได้หมดนะครับ แต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีนี่ผมแนะนำให้ใช้สูตรเสมอนะครับ คือสูตร สิบห้า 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 นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยที่ให้ความสมดุลนะครับในการ เลี้ยงต้นรากใบและก็ดอกนะครับ จะสามารถให้ได้ทุกช่วงอายุของต้นไม้นะครับเพราะมัน balance ความสมดุลไว้แล้วนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับก็ทำได้ด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ และก็ด้วยวิธีการตัดมาปักชำนั่นเองนะครับ ครับกระดุมทองก็เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ อายุได้ประมาณสองปีนะครับไม่ได้ตายง่ายๆเท่าไหร่เลยนะครับคือสามารถ ออกดอกได้ทั้งปีนะครับเป็นข้อดีข้อเด่นของเขาเลยนะครับ การดูแลก็ไม่ยากนะครับ สำหรับราคานะครับ ก็อยู่ที่แหล่งนะครับว่าเราซื้อหาจากแหล่งที่ใกล้แหล่งผลิตสักเท่าไหร่นะครับ ราคา อยู่ที่ยี่สิบบาทถึงห้าสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับก็ ไม่แพงนะครับ หรือท่านใดอยากจะซื้อหาอยากจะสั่งเมล็ดไปลองเพาะปลูกดูก็ได้นะครับ วันนี้ก็คุยกับเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ หวังว่าจะติดตามคลิปกันต่อๆไปนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ